สวัสดีจ้า เฮ็ดกับข้าวจ้าพี่น้องคะ มื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆ บ้านๆ นะคะ เป็นเมนูแบบกินผักเอยได้ เหมียวเอยกอยใจนะคะ ไปดูกันเลย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อยคนนี้นำเด้อ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วย หากผิดพลาดประการใด กราบขอประทานอภัยมา ณ ที่นี้นำเด้อค่ะ
เอาละค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ พี่น้อง FC มื้อนี้นะคะ เฮาก็สิกินผักกินหญ้าก็ว่ากันไปนะคะ ลวกผักนะคะ อันนี้น้ำมันเดือดเรียบร้อยแล้ว ก็เอาปลาที่เฮาเอือบเกลือไว้มาทอดนะคะทุกคนค่ะ คือมื้อนี้มีความผิดพลาดเล็กน้อยก็ต้องขออภัยอีหลีเด้อ มื้อหน้าจะแก้ตัวใหม่เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> แล้วเฮาก็มาตำน้ำพริกกะปินะคะ ความเผ็ดก็คือแล้วแต่เลย มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดอันปลาทอดเกลือกับน้ำพริกกะปินะคะ อันกะปิเฮาก็ซื้อเอาตามร้านค้าปกติเลยค่ะ ตำบักเผ็ดใส่กะปิลงไปเลยจ้า แล้วก็บักแขว้งเนาะ ภาษากลางก็มะเขือพวงนะคะ แล้วก็ใส่อันน้ำมะนาวนะคะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ บัดแล้วจั่งซิมเบิ่งเนาะ เปรี้ยวเค็มหวานใดๆ ก็เติมเอาเลย น้ำปลาค่ะ น้ำปลาใส่ลงไปเลย สิใส่ประมาณทัพพีแล้วก็อีกนิดนึงนะคะ แล้วเฮาก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยจ้า สักประมาณ 3 ช้อนเนาะ อยู่เฮือนสิกินเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ ผงชูรสค่ะ สิมีสามรสชาติเนาะ เฮาก็ใส่ผงชูรสเพื่อเพิ่มความนัว พี่น้องเอ้ย ใส่เกลือ ลืมใส่เกลือเมื่อคืนนี้ แต่ก็บ่เป็นหยัง แซ่บคือเก่านะคะ อันนี้เพิ่มน้ำตาลกับน้ำมะนาวนะคะ ก็แซ่บแหละ ปลาหาผิดพลาดทางเทคนิคคือมันติดกระทะ ขออภัยหลายๆ เด้อมื้อนี้ <laughs> แต่ก็กินได้อยู่ค่ะ รอบหน้าจั่งแก้ตัวใหม่นะคะ อีแม่เพิ่นก็นอนแล้วนะคะ อันโคโยตี้ก็นอนแล้ว เพราะว่าเมื่อยนะคะ โคโยตี้ก็เมื่อย อีแม่ก็เมื่อยไปรับจ้างดำนานะคะ ก็เลยกินข้าวกับพี่สาวสองคนนะคะ มาเด้อค่ะ FC ทางใกล้ทางไกลที่อยู่ต่างประเทศเมืองนอกเมืองนา หรือว่าที่อยู่แดนใกล้แดนไกล คิดฮอดบ้านเฮานะคะ อีสานต่างจังหวัด เฮากะเบิ่งผ่านหน้าจอนะคะ มื้อนี้กะกับข้าวกะหอมห่วยๆ ลวกผักนะคะ หมากแตงนะคะ จิ้มกับน้ำพริกกะปิ กินกับข้าวเจ้า แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ มากินนำกัน บอกเลย เมนูบ่ได้สวยหรูคือเก่านะคะ แต่ว่ากินแซ่บกินนัวแท้ๆ พี่น้องเอ้ย มาค่ะ มากินนำกัน เอาอาหารบ้านๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ชมกันมาหลายๆ นะคะ ทั้งติทั้งชมนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ก็ฝาก คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อีหล่าแหน่เด้อจ้า มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน แซ่บๆ นำกัน อยากให้เฮ็ดคลิปอันใด แบบใดก็เม้นใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอโต และก็ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะ มันอดใจบ่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่ามันอยากกินแฮง มันอร่อย มันแซ่บ มันนัว มันเลิศ มันปังมาก นะคะ มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ บอกเลยแซ่บนัวอร่อยบายน้องลีฟเองนะคะ น้องลีฟเฮ็ดเองกินเองแซ่บเองนะคะ ส่วนของอีพ่อเอาไปส่งเรียบร้อยแล้วจ้า ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ บายบาย จุ๊บจุ๊บค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ ผู้ใดอยากก็กลืนน้ำลายเอาเด้อพี่น้องค่ะ ไปแล้ว <laughs> จุ๊บจุ๊บค่ะ ขอบคุณค่ะ